สวัสดีจ้า วันนี้พี่จะมาแนะนำวิธีการส่งไลน์ให้เพื่อนนะคะ บางคนอาจจะงง อ่ะ สมมติเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด สมมติ อาคุณนนท์ อาคุณนนท์ละกัน นะคะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ คือพี่อ่ะเป็นเพื่อนกับครูนนท์นะ เสร็จแล้ว อันนี้สมมุติให้ฟังนะคะ ไม่รู้ว่าคุณนนท์อ่ะมีไลน์ของบอสเราหรือยัง แต่ว่า พี่จะส่งไลน์ของบอสชาไปให้คุณนนท์อันนี้จะทำให้ดู เราจะส่งไลน์เพื่อนของเพื่อนเราไปให้เขาได้ยังไง เพื่อนของเราไปให้เขาได้ยังไงนะคะ ทุกคนเข้าไปตรงบวกเครื่องหมายบวกเมื่อกี้เห็นไหม เข้าไปตรงเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วเราก็หมายคำว่าเพื่อน เพื่อนในไลน์เราก็ไปค้นหานะคะ ทุกคน พี่จะส่งไลน์บอสชาไปให้ ครูนนท์นะคะ หาไลน์บอสชาก่อน บอสชาอยู่ไหน บอสชาอยู่ไหน นะคะ นี่บอสชาเจอแล้ว แล้วก็ ติ๊กถูกนะคะ ติ๊กถูก เสร็จแล้วก็กดแชร์ไปค่ะทุกคน นี่เห็นไหมทุกคน ไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อส่งไปแล้วนะคะ ครูนนท์จะเป็นเพื่อนกับบอสชาไม่ได้นอกจากว่าครูนนท์จะต้องจิ้มเข้าไปตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้าไปแล้วก็บวกเพิ่มเพื่อนนะคะครูนนท์ถึงจะได้เป็นเพื่อนกับบอสชานะคะอันนี้คือวิธีการเพิ่มเพื่อนด้วยไลน์นะคะ